ไอ้ทำด้วยจ้ะ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเซ็นเซอร์ด้วย เฮ้ย ไอหัวเมงไอหัวเมงของพ่อดูดิ
เดี๋ยว
อืมกลับมาพ่อเห็นโอเล่นเลยด้วยแล้วเนี่ย ดีจังเลยลูก ไม่งอแงนะครับ กินนมอิ่มแล้วนอนเล่นสบายๆเลยเนาะ น้องแม็ก เริ่มดิ้นเริ่มไม่สบายตัวแล้วลูก อืม
อืม
ดูน้องดูน้องช่วยพ่อดูน้องอ้าวหาวแล้วง่วงแล้วโอ้โหเล่นเกมอย่างเงี้ย โอ้ย หาวอีกแล้วง่วงนอนอีกแล้วเหรอครับ ง่วงนอนอีกแล้วเหรอครับน้องแม็กนั่นหาวอีกแล้ว ขอให้มาช่วยดูแลน้องเล่นเกม หาวอีกแล้วจะนอนแล้วเหรอลูกพ่อไม่โกงแล้วนอนนะครับ
เอาชิโนจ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 ิโน
นอนนะครับไม่สบายตัวเหรอลูก
ไม่สบายขี้
หาวหาวนอนนอน
อ่ะนอนนอนนอนได้แล้วได้เวลานอนของเด็กตัวนี้คนนี้คนนี้น่ะ
งงโลกงง
เนี่ยคนนี้คนนี้อ่ะเนี่ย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 คนที่ถืออ่ะ
หา
อ๋ออ๋ออย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอ่า
ว หาวหา
น้อยน้อยน้อย
ว หาวเออตรงนี้แสงกำลังดีนี่อ้าวแจ็คหนูกอดอีกทีนี่แสงกำลังดีแล้วกอดทางนี้เนี่ยเออนี่เออแสงดีเนี่ยเออนี่แหละ
น้อย น้อย จริงเหรอ
เออ เออเออเฮ้ยไม่ดี
แสงมันดีตรงไหน
อ่ะต่อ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 ลูก
ฮะ
ต่อ น้องกำลังหาวอยู่เลย เออฮันละ อืม
เออ
อืมอืม พอแล้ว
จริงเหรอ
ไม่ดีเมื่อกี้แสงไม่ค่อยสวยเลยแสงมันจ้าไป งงพ่อทำอะไรเขาคงมองงงเนี่ยดูดิพ่อทำอะไรกันพ่อกับพี่ทำอะไรกันน่ะ ใช่ไหมลูก
ตบตูดตบตูด
มองอยู่เลย พ่อกับพี่ทำอะไรกันนะ
สวัสดีครับ
หนูหนูเอาคอดีๆสิลูก
สวัสดีครับ อีกน้อง อีพ่อมีการมีการยัดคอด้วย
ดู พี่ พี่เขาช่วยเลี้ยงน้อง
ดูสิพ่อน้องกับหนูก็ยัดคอกัน
ใช่นะเขาจับมือพี่ชายเขา ช่วยพ่อเลี้ยงน้องขอบใจนะครับพี่ ดูแลหนูด้วยนะครับ
จับน้องปล่อยดูสิ
ดูแลหนูด้วยนะครับสัญญานะครับ นี่นี่แสงแสงเริ่มดีแล้ว พี่แจ๊คครับดูแลน้องแม็กด้วยนะครับสัญญานะครับ <laughs>
ตุ๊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 
พี่แจ๊คช่วยดูแลน้องแต่เล่นเกมไปด้วย พี่แจ๊คครับดูแลหนูด้วยนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ แม็กจะนอนแล้วครับ จุ๊บจุ๊บ
แกปะ
แม็กจะนอนแล้วครับ บ๊ายบาย